สวัสดีครับพบกับช่องมนตรีไอดิน Channel นะครับมื้อนี้มาพามาเบิงหว่านข้าวครับผม ตกตะกร้านะครับหว่านกาหว่านกานะครับ เริ่มหว่านกาแล้วครับ นี่ <coughs> นี่ก็จะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ นี่พันธุ์ข้าวเหนียวนะครับ ซึ่งมีการแช่น้ำไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแตกแล้วนะครับ นะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวนะครับ เนี่ยพันธุ์พร้อมนะครับ ตอนนี้พี่เขยก็กำลัง หว่านนะครับ หว่านเพื่อตกตะกร้านะครับ ส่วนระยะเวลาก็จะประมาณ เดือนกว่าๆนะครับ นี่เดือนกว่าๆก็จะได้มาถอนกล้า สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณที่แวะเข้ามานะครับ ชมการตกกล้านะครับ ปีนี้จะดำเอานะครับผม ทุกปีก็ ทุกปีว่านเนาะครับ ปีนี้ก็จะใส่การดำนะครับ นี่ครับวิถีชาวนา วิถีชาวบ้าน ตั้งแต่อดีตกาลนะครับสมัยก่อนก็มีแต่ตกตะกร้านะครับ สมัยก่อนเนาะ แต่สมัยนี้ปัจจุบันเนี่ย คนนิยมการหว่านแล้วเสร็จ แต่มันจะมีข้อเสียอยู่ มันต้องมาสามเขาอีกนะครับ ตรงไหนเป้งน้ำบ่ตกนะครับ นั่นแหละจะทำให้ข้าวไม่งอก แต่วิธีที่ดำเนี่ยมันจะลดปัญหาการมาซ่อมมาข้าวนะครับ เพราะว่าการดำนี่ ติดทุกต้น แล้วก็ต้นข้าวกอใหญ่ด้วยนะครับ นะปีนี้ก็มารับชมกันเด้อ ปีนี้สีดำหน้านะครับ หลังจากไม่ได้ดำมาหลายปีนะครับ ปีนี้มาลอง การดำนานะครับ เม็ดข้าวเม็ดข้าว นะหลังจากที่แช่แล้วใช่ไหม เม็ดข้าวก็จะแตกแล้วนะครับผม นะแตกเป็นหน่อเล็กๆ ตอนนี้ชาวบ้านก็เร่งกันไถนงไถนาแล้วเนาะ แต่ละคนแต่ละเจ้านะครับ เริ่มที่จะไถหุด บางคนก็เริ่มหว่านก็มี แต่ส่วนมากชาวบ้านผมก็จะหว่านนะครับหว่านเอาอย่างเดียวเลย ถ้าเป็นนาดำนี่น้อยมาก เพราะว่ามันค่อนข้างจะหลายขั้นตอน แต่ว่าถ้าได้ข้าวคุ้มกว่านะ การดำนาได้ข้าวที่เยอะกว่านะครับ เนาะกอข้าวก็จะโตนะครับ เป็นกอเป็นกอเนาะปีนี้มารับชมนะครับ ปีนี้ก็จะ ทำคลิปให้รับชมเรื่อยๆ จนกว่าข้าวจะได้เก็บเกี่ยวพุ่นละครับ ส่วนวันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับ ของฤดูกาลนี้นะครับ เริ่มต้นจากการ หว่านข้าวนะ ตกตะกร้านะครับ เริ่มต้นนะครับ จากไถฮดก็จะมาหว่านตกตะกร้า เนี่ยส่วนแปลง ของญาติก็ ปีนี้เขาจะหว่านโคลนเหมือนเดิมนะครับ หว่านโคลนเหมือนเดิม นะครับผม ของชาวบ้านก็เริ่มแล้วนะครับ นี่นะครับก็ หมดไปแล้ว ครึ่งกระสอบนะครับ ส่วนข้าวปลูกนี่ก็เราจะเตรียมไว้ นะครับ ผมหมักไว้นะครับ ผมหมักไว้ในโอ่ง หมักไว้2 คืนนะครับ2 คืนกับ1 วันนะครับ นะหมักเพื่อให้ ข้าวนะครับ จะได้แตกหน่อนะครับ เป็นกระบวนการวิธี ของการทำนานะครับ มันต้องมีการหมักข้าวก่อนนะครับ หมักข้าวใส่น้ำเนี่ยแหละครับ ผมภาษาบ้านๆเนาะ บางคนก็เลือกใช้โอ่งบางคนก็ เอาไปแช่ในหนองเลยก็มีนะครับ หนองสาธารณะก็มี แล้วแต่ความสะดวกครับ แต่ของเราจะเลือกหมักใส่โอ่งครับผม มันจะได้ เข้าน้ำแบบทุกเม็ด ส่วนเม็ดที่ฟูก็จะเป็นกากครับผม กากนี่แหละ ก็จะเอากากออกด้วยนะครับ เม็ดที่มัน ไม่เต่งไม่ตึงนะครับ มันก็จะลอยฟูน้ำนะครับ เนี่ยเราก็จะได้เม็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ที่สุด เพื่อเอามาหว่าน เบิงครับ พี่เขยนะครับ พี่เขยเป็นคนหว่านนะครับผม พี่เขยนี่เขาสันทัดนะครับ ทำนามาตั้งแต่เด็กๆ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายคลิปนะครับ อัปเดตเกี่ยวกับการตกกล้านะครับผมว่ากี่วันเขาจะงอกขึ้นมานะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ เนาะ เป็นวันแรก วันแรก แต่ก็ต้องทยอยอันนี้เนาะ เร่งระบายน้ำออกครับ เร่งแล้วนะ ระบายน้ำออกให้เยอะที่สุด ส่วนต้นไม้นะครับ ดูต้นไม้ก่อน ทุกปีจะมีต้นสะเดานะครับ แต่ตอนนี้ก็ตัดออกแล้วเนาะ ปีนี้โล่งแล้วนะครับ ให้เขามาตัดเอาต้นสะเดาไปแล้ว ปกติมันจะบังต้นข้าวนะครับ ถ้านะครับ สังเกตนะครับ ต้นข้าวไหนที่อยู่ใต้ร่มไม้นะครับ ใต้ร่มไม้ใหญ่นะครับ ต้นข้าวมันจะไม่เต่งตึงนะครับ เม็ด ปีนี้เราก็เคลียร์ต้นไม้ออกหมดแล้ว ต้นสะเดา ต้นมะกอก <coughs> ข้าวมันจะได้โดนแสงแดดนะครับ สำคัญนะครับ แสงแดดนี่สำคัญเลยนะครับ ต้นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ปลูกที่ไม่ได้รับแสงนะครับ มันจะไม่ได้รับอะไรล่ะ เขาเรียกว่า เกี่ยวกับคุณค่าทางอาหารของเขานั่นแหละครับ <coughs> หว่านไปแล้วนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูคลิปต่อไปนะครับผม นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ